โอ้ทะเลแสนงาม
เจอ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 
ฟ้าสีครามสดใส
เจอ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  โอ้ เฮ้ย
สดๆเลยคุณแจ็คโอ้โห
อยู่เฉยๆดิเดี๋ยวเรือล่มโอ
ตื่นเต้นมากโอ้โหคุณแจ็คโอ้โหจะกลัวอะไรจะกลัวอยู่ใยฮะมาออกทะเลทั้งทีโอ้โห
้ อย่างนี้เขาเรียก มือไม่พายเอาเท้าลาน้ำเนี่ยอยู่เฉยๆช่วยกันพายหน่อย
เท้าผมยังอยู่ในเรือครับคุณแจ็คครับว่าแต่คุณแจ็ควันนี้จะพาเรามาที่ไหนครับเนี่ยนั่งเรือมาไกลขนาดนี้
วันนี้ผมไปนี่เลยสมุทรสาครกัน
โอ้โหชอบเลยฮะออกทะเลแบบนี้ วันนี้จะมาจับปลาใช่ไหม
เดี๋ยว ไม่ใช่ผมพาไปตลาดอีกแล้วฮะ
พามาตลาด
ใช่
พามาตลาด
ตลาดทะเลไทย
ตลาดน้ำหรือเปล่า
ไม่ใช่ตลาดน้ำเป็นตลาดประมงตลาดทะเลเลย
ตลาดทะเลเลย อ๋อพามาตลาดประมงตลาดทะเล่ก็เลยต้องมานั่งเรือประมงมา
ใช ถูกต้อง
อ๋อถ้าเกิดไปตลาดน้ำก็ต้องนั่งเรือแจว
จะให้นั่งรถไปก็ กระไรอยู่
อ๋อ
นั่งเรือไปเลยดีกว่า
ผมถึงว่านั้นผมตอนตี 3เพื่อขึ้นเรือประมงนี่เองนะฮะ
นัดตี 3มากี่โมงครับ
มา8 เช้าครับ
คุยกับคุณผู้ชมกันก่อนดีกว่าครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรพาลุยครับวันนี้คุณผู้ชมครับเราพากันไปที่ตลาดทะเลไทยจังหวัดสมุทรสาครครับไปกันที่งานไหนครับ
เกษตรพาลุย ครับ งาน Expo 2012 นั่นเองครับแต่ว่าแต่เรานั่งเรือมาก็นานแล้วนะคุณแจ็คยังไม่ถึงอีกเหรอ
ยังไม่ถึงฮะอีกแป๊บหนึ่งครับคุณผู้ชมใช่ช่วยกันพายหน่อยเร็ว
อีกแป๊บหนึ่งใช่ไหมฮะ แล้วในงานนี้มีอะไรบ้างคุณแจ็ค
ในงานนี้ครับเขามีการจัดตลาดขึ้นมีหลายอย่างเลยมีทั้งโซนเกษตรโซนอุตสาหกรรมแล้วก็ที่สำคัญโซนประมงด้วย
ครับ ตรงคอนเซปต์เลยใช่ไหม
ใช
แต่หลักๆเราเนี่ยจะพาไปโซนเกษตรแน่นอน
่ ถูกต้องครับ
เห็นเขาบอกว่าที่จังหวัดสมุทรสาครเนี่ยมีของดีอยู่2อย่างด้วยกัน
อะไรมั่งฮะ
ได้ข่าวว่าอย่างหนึ่งเนี่ยเป็นอะไรที่คุณถนัดมากคุณต้องปีนขึ้นไปเก็บข้างบน
อะไรอ่ะ
ยอดสูงๆอาชีพคุณไง
อะไรอ่ะ
ลิงเก็บลูกมะพร้าวอ่ะ
เฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
อย่างแรกของเรามะพร้าวแน่นอน
ลิงอะไรหน้าตาดีขนาดนี้หน้าตาดีขนาดนี้
หน้าตาดีขนาดนี้
โอ้โหถ้าคุณเป็นลิงหน้าตาดีเนี่ยนะผมโดดน้ำตายดีกว่าคุณผู้ชม
และอีกอย่างหนึ่งอะฮะ
อีกอย่างหนึ่งของเรานะครับกล้วยไม้นั่นเองต้องบอกว่าส่งออกด้วยนะฮะเป็นหน้าเป็นตาของจังหวัดสมุทรสาครด้วย
โอ้โห มันจะมีกล้วยไม้อยู่เหรอที่นี่เห็นปีที่แล้วน้ำท่วมจะเหลือเหรอฮะ
เอาที่ไหนเราอยู่ที่ไหนกันเราอยู่ที่สมุทรสาคร
อ๋อสมุทรสาครน้ำไม่ท่วม
สมุทรสาครไม่โดนน้ำท่วมเป็นกล้วยไม้ที่ดีที่สุดแล้ว
อดใจไม่ไหวแล้ว สักพักคงจะถึงแล้วครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปลุยในงานกันเลยครับไปเลยเกษตรพาลุย
ครับ ครับผม พาลุย เอาพี่
เจ้าของเรือ
ทำรายการ
พี่ครับ
เอาขอโทษครับพี่
ผมจะไปงาน Expo 2012 ครับ
เชิญเลยครับเชิญด้านล่างครับเชิญด้านล่าง
แล้วนี่ถึงยังครับ
ถึงแล้วครับถึงแล้วครับลงด้านล่างเลยครับ
ลงด้านล่างเลยเหรอครับครับ
ครับ
นั่นไงเป็นไงล่ะซ่ากันดีนักทั้งสองหนุ่ม
รายการ
พี่ครับ
เอาขอโทษครับพี่
ผมจะไปงาน
เฮ้อพฤติกรรมกวนๆแบบนี้น้องๆหนูๆทางบ้านอย่าลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาดนะครับแต่ทั้งนี้ก็เพื่อความบันเทิงของคุณผู้ชมนั่นเองวันนี้พวกเขาจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวสมุทรสาคร Expo 2012 ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปดูกันเลยว่าในงานมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง คุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้เราก็ยืนอยู่ที่งานสมุทรสาคร Expo แล้วครับซึ่งมองจากรอบๆแล้วน่าจะเป็นลานเกษตรครับแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเดินชมภายในงานเราอยู่กับเกษตรจังหวัดของสมุทรสาครแล้วครับเรามาพูดคุยกันว่าทำไมเขาถึงจัดงานนี้ขึ้นและงานนี้มีอะไรเป็นไฮไลท์สำคัญครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะฉันละนองจรุงกิจกุลนะคะเกษตรจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
ทำไมพี่ไม่เป็นเกษตรจังหวัดระนองครับ พี่มาเป็นจังหวัดสมุทรสาครฮะ
ค่ะ
มันขัดกับชื่อนะพี่นะ
ค่ะ
แต่พี่เป็นคนที่สมุทรสาครใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่ใช่ค่ะคนจังหวัดสงขลาค่ะ
เป็นคนสงขลาด้วยนะ
แล้วทำไมมาเป็นเกษตรจังหวัดของที่นี่ได้ไงอะฮะ
ค่ะเขาแต่งตั้งให้มาเป็นเกษตรจังหวัดที่นี่ค่ะค่ะ
เกษตรจังหวัดต้องเก่งเรื่องราวของเกษตรใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ให้พี่อธิบายนิดนึงครับพี่ระนองครับว่าที่ลานเกษตรเนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
มีมะพร้าวน้ำหอมที่อร่อยและหอมหวานที่สุดของ
โลก
เลยก็ว่าได้นะคะ
ครับผม
ที่นี่นะคะเป็นของสมุทรสาครแล้วงานครั้งนี้เป็นผลมะพร้าวที่เราจะขายให้ลดราคาคือเข้ากับงาน Expo ครั้งนี้ก็คือครั้งที่ 4 ก็ขายราคา 4 บาท
4 บาท
คืองานนี้เนี่ยจัดมา 4 ปีแล้ว
ค่ะ
ครั้งที่ 4 เราเลยลดราคาพิเศษสำหรับมะพร้าวใช่ไหมฮะเหลือ 4 บาทปกติไปส่งเมืองนอกเท่าไหร่นะคุณพี่
เป็นร้อยค่ะ
เป็นร้อย
เราถึงเกือบ200 บาทนะคะถ้าส่งเมืองนอกค่ะ
ทีนี้เราถึงพูดถึงภาพรวมของงานกันก่อนดีกว่าในงานนี้เขาแบ่งเป็นกี่โซนนะทั้งหมด
ประมาณ 4 โซน
4 โซนมีอะไรบ้างฮะ
นะคะตามคำฝันของจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
ครับ
เมืองประมง
ครับ
ดงโรงงานลานเกษตรเขตประวัติศาสตร์ค่ะ
ครับ
เมืองประมงก็ต้องมีลานประมง
ใช่
ดงโรงงานก็มีลานอุตสาหกรรมแล้วก็ลานเกษตรตรงนี้
และ
อีกที่หนึ่งนะฮะ
เขตประวัติศาสตร์ค่ะ
เขตประวัติศาสตร์
ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยว
4 ลาน
4 ลาน
Expo 2012 ที่สมุทรสาครแห่งนี้ใช่ไหมครับ
อะไรคือไฮไลท์ในแต่ละโซนฮะ
ค่ะของเกษตรนี้ก็จะมีมะพร้าวนะคะแล้วก็กล้วยไม้ค่ะซึ่งเป็นสุดๆของจังหวัดสมุทรสาครก็คือกล้วยไม้กับมะพร้าว
สองอย่างนี้ใช่ไหมครับกล้วยไม้แล้วก็มะพร้าว
ค่ะที่
ส่งออกด้วย
ส่งออกค่ะเพราะว่าที่จังหวัดอื่นตอนนี้คือเราในปี 54 เนี่ย
ครับ
จะได้ทราบว่าประสบอุทกภัยมากนะ สมุทรสาครเราไม่ได้ประสบอุทกภัย
ครับ
อืม
มากนะคะขอตอนนี้กล้วยไม้ของเราส่งออกมากที่สุด
อ๋อกล้วยไม้ของเราก็เลยสมบูรณ์ที่สุด
บนกุดค่ะ
อืม
ครับผมงั้นตอนนี้เนี่ยเราว่าพาคุณผู้ชมเนี่ยไปหาอันแรกดีกว่านะฮะก็คือมะพร้าว
ค่ะ แล้ว
มะพร้าว
นั่นเองนะครับผมเชิญด้านนี้เลยครับ
ค่ะเชิญค่ะ
เชิญชิมมะพร้าวน้ำหอมผลละ
ใช่
4 บาทเท่านั้นนะฮะพี่ครับ
4 บาทค่ะไปไหน
มะพร้าวครับพี่ครับ
เออ 4 บาท
อันนี้คือเฉาะกันสดๆเลย
สดๆเลยฮะ
ใช่ไหมฮะ
ไอ้นี่อะไรอะฮะ
น้ำตาลมะพร้าวค่ะ
อ๋อน้ำตาลมะพร้าว
แท้ด้วยนะคะของ
นี่ขายเหมือนกันเท่าไหร่ฮะ
ขายมั้งค่ะ35 บาทค่ะ
35 บาทเหมาะจะเอาไปทำอะไรฮะ
ทำขนม หวานพวกลอดช่อง
อืม
ครับ
ค่ะ
อ๋อโอ้โหน้ำเยอะนะฮะเนี่ย
ค่ะ
อ่ะ มะพร้าวครับไฮไลท์ของงาน Expo นะฮะ
ค่ะ
4 บาทเท่านั้นครับนี่มาแล้ว
ค่ะ
ครับ
เชิญค่ะ
เชิญคุณแก่งก่อนเลยฮะ
นี่โอ้โหคุณผู้ชมครับสุดๆเลยนะฮะนี่ครับปกติต้องบอกก่อนนะฮะว่าพี่ระนองบอกว่าเอาไปขายเมืองนอกส่งออกเนี่ย
นี่ของผม นี่ฮะโอ้โห
ค่ะ
ลูกละเป็น
เป็น
ร้อยค่ะ
ร้อยนะฮะแต่
ร้อยโอ้โ
แต่ในงาน
ในงานนี้4 บาทเท่านั้น
หนี่
แต่ได้คนละหนึ่งผลนะคะเพื่อให้ชิมใน
นะฮะ
อ๋อคนละหนึ่งผล
แค่ในงาน
อ๋
ค่ะ
โอ้โหว่าจะเหมาซะหน่อย
อ
ไม่ได้นะคะ
ไม่ทันละ
ค่ะ
รสชาติเป็นไงคุณลองชิมดู
ป่ะลองดูครับ
คุณชิมค่ะ
หวานมากเลยนะฮะ
โหยชื่นใจมากเลยอ่ะ
ใช่ โอ้โหเดี๋ยวลองชิม เนื้อดูบ้าง
พี่ระนองครับน้ำเยอะขนาดนี้ให้คุณแจ็คเอาน้ำมะพร้าวล้างหน้าได้ไหมครับ
เอาไว้
ห้ามค่ะ
กลัวจะไม่พอเดี๋ยวฮะหน้าใหญ่
โอ้ห้ามใช่ไหมครับแล้วเนื้อเป็นไงคุณแจ็คคุณมีฝาเนื้อลองชิมเนื้อดูเนื้อ
โอ้โห ย่าเดี๋ยวฮะแป๊บหนึ่ง
คุณแค่เป็นกระรอกเลยนะครับ
เดี๋ยวลองอีกทีฮะ โอ้โหเนื้อก็ใช้ได้ฮะกรอบ
นี่
อ่อนด้วย อ๋อมีช้อนให้ด้วย
อ๋อ
โอ้โห แหมไม่รีบบอก ใช้ยังไงเอ่ย
คือใครไปใครมาก่อนเข้าลานเกษตรเนี่ยนะก็มา
นี่นะ
มา
รับมะพร้าวนะมาน้ำหอมนี้ใช่ไหมครับผมคนละ1ลูกนะเท่านั้น
เราก่อน ค่ะ ค่ะ
ลูกละ4 บาทนะคุณผู้ชมครับ
กรอบมากคุณแกง
แล้วก่อนเข้าไปดูในงานใช่ไหมครับ
ค่ะ
เป็นไงรสชาติเนื้อ
กรอบมากกรอบ
ก็
ดีฮะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ผมกับคุณแจ็คนะฮะได้ชิมนะครับมะพร้าวอ่อนลูกนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะลูกละ4
ใช่
บาทนี่นะฮะเดี๋ยวไปดูไปในงานดีกว่าครับว่าในลานเกษตรนี้มีอะไรกันบ้าง
ครับ
ค่ะ
พอไหมคุณแจ็ค
ไปครับ
พี่นองเชิญครับนำเลยครับมา
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาคุณผู้ชมนะครับผมพามาเดินทัวร์กันที่ลานเกษตรแห่งนี้ครับว่ามีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับผมมาเลยฮะ
ครับ อืม
ค่ะ
จุดแรกที่เราเดินผ่านเนี่ยฮะตอนนี้เป็นจุดอะไรเอ่ยเห็นบอกว่ามี
น้ำหมัก
น้
หมัก
น้ำหมักปลาร้า
ำหมักปลาร้าอินทรีย์
เออ
ค่ะ
โอ้โห
อันนี้ยังไงครับอันนี้ช่วยอะไรบ้างครับ
มายังไงฮะเนี่ย
เพิ่มผลผลิต
เออ
อันนี้ก็ผสมน้ำแล้วก็ฉีดใส่ต้นไม้เลยใช่ไหมครับ
อืมอันนี้วิธีหมักนี่ทำคล้ายๆกับปลาร้าที่เราทานกันเลยไหมฮะ
ครับ
อ๋อ อ๋อก็คือหมักแล้วได้พวกจุลินทรีย์นั่นเอง
น่าจะเด่นเรื่องแคลเซียมนะใช่ไหมเพราะว่าปลาเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะที่น่าสนใจภายในงาน
ครับผม นะฮะมีจุดต่างๆมากมายเลยด้านนี้กันต่อครับคุณครับ
ค่ะ
ด้านนี้เห็นเขาบอกว่าเป็น เรื่องของไม้ไผ่
ครับ
ไผ่ใจแอน
คุณคุ้นเคยกับไผ่คือจะเป็นไผ่เป็นปล้องๆใช่ไหมฮะแบบว่าใส่ ข้าวลงข้าวหลามอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่เราไม่เคยเห็น
ไผ่ที่ใหญ่ขนาดนี้
ใหญ่ขนาดนี้เลยนะฮะ
โอ้โห
ดูชื่อ
ใบเอามาห่อบ๊ะจ่างได้ด้วยคุณผู้ชมแล้วก็ต้นเอามาทำเฟอร์นิเจอร์ได้ด้วยนะฮะ อย่างอันนี้เนี่ยไผ่นะไผ่มันหมู ใหญ่มาก
ใช่
สุดๆเลยคุณผู้ชม
โอ้โหแค่นี้ประมาณ 15,000 เลยฮะเนี่ยเท่านี้นะฮะ
อะไร 15,000 เดี๋ยวก่อนผมงงอะไร 15,000
ไม่ตะกร้า 15,000
โอ้ตะกร้า 15,000 ต้น 500
ต้น
อ๋อทั้งหมดทั้งต้นเขา
เท่านี้เอง 15,000
ต้นละนะไผ่กิมซุงเนี้ยน้ำท่วมไม่ตายนะคะ
ไผ่อะไรนะฮะไผ่
กิมซุงเนี่ย
กิมชุนนะฮะทำไมฮะเขามี
ปลูกแล้ว
ออกซิเจนนะ
ไม่
มันทนน้ำ
มันทนน้ำท่วมค่ะ พอเขาแบบปลูก ข้างบนได้
ครับ ก็คือหายใจข้างบนเอาอากาศข้างบนน้ำท่วมก็ไม่ตายคือหลักๆของไผ่เนี่ยคือต้นก็เอาไปใช้ทำประโยชน์ได้แล้วหน่อก็เอาไว้กินด้วย
ใช่
ไหมฮะ เรื่องของไผ่ผ่านไปมาดูกันต่อด้านนี้นะฮะอันนี้ก็เป็น
พวกเอื้อง
อันนี้เป็นอะไรนะฮะ
เอื้องฮาวาย
มันไม่มีพิษใช่ไหมพี่
ไม่
มีพิษใช่ไหมเพราะผมรู้มาพวกดูสารคดีพวกหนอนสวยๆมันจะมีพิษอันนี้เอื้องไม่มีพิษนะพี่นะ
ไม่มีส่วนมากก็ไปจัดในโรงแรมอะไรเงี้ยจัดไม้ดอกจัด
ครับ
อันนี้คุณผู้ชมพี่เขาบอกแล้วว่าใช้ปุ๋ยปลาร้าอินทรีย์ที่หมักไว้เนี่ยฉีดทั้งหมด
ทั้งหมดนี่เลย
ออกมางามขนาดนี้ มีแตรนางฟ้า
มีนั่นเลยครับ sexy pink
มันเซ็กซี่ยังไงครับพี่ครับมันเซ็กซี่ยังไง พี่ระนองครับอย่างนี้คือภายในงานก็จะมีเรื่องราวของเกษตรต่างๆมากมายพันไม้ต่างๆ
ไม้ดอก
ต่าง
ไม้ดอกไม้ประดับแล้วก็ไม้กินผลค่ะ
แต่ละร้านนี่เรามีการคัดเลือกมาให้มาอยู่ในงานนี้ยังไงฮะ
ค่ะเราก็เชื่อมโยงตลาดกับจังหวัดต่างๆด้วยแล้วก็ภายในจังหวัดที่ว่าเรามาให้ออกบูธมาขายฟรีนะคะในงานนี้โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดให้ โซนเกษตรเนี้ยให้มาออกร้านให้เราขาย ให้เกษตรกรมาขายแล้วเพื่อให้จำหน่ายเพื่อส่งเสริมการตลาด ของเกษตรกรนะคะ
ก็คือมีการคัดเลือกกันมาแล้ว
ค่ะว่าเป็นของดี
เป็นของดีแต่ละร้านมั่นใจได้เลยในเรื่องของคุณภาพ
ค่ะ
ครับผมทางด้านนี้ครับคุณไหมคุณแจ็ค
กล้วยเป็นเรื่องกล้วยอีกแล้วฮะ
เคยเห็นในงานงานหนึ่งนะที่เราออกรายการไปเรียบร้อยแล้วนะเรื่องของกล้วยนะฮะกล้วยก็ออกเหมือนกันนะฮะ อันนี้คือมีกล้วยหลายสายพันธุ์เลยนะฮะต่างๆมากมายเลยนะครับ
ประมาณกล้วยในเมืองไทยประมาณ160 สายพันธุ์นะคะ
ครับ
ก็มาอยู่ในงานนี้เหมือนกันค่ะ
มาอยู่ในงานนี้เหมือนกันหายาก
ด้านนี้ก็เป็นโซนกล้วยทั้งหมดนะฮะ
โอ้โห มะพร้าวน้ำหอมลูกละ4 บาทเท่านั้นเองครับคุณผู้ชม ของดีราคาถูกอย่างนี้มีจริง ๆ นะครับเนี่ย เดินวนไปวนมาในงานก็เอะใจ เอ๊ะ กลุ่มคนมาชุมนุมส่งเสียงเชียร์อะไรกันนั่น อ๋อเขากำลังแข่งขันควันมะพร้าวนั่นเองป่ะ เราไปเอาใจช่วยพวกเขากันดีกว่าครับ
เดี๋ยว1 นาทีผมจะเตือน
หลายท่านนะคะโอ้โห สุดชีวิตกับสุดชีวิตนะคะเพื่อเกียรติภูมิ เอาเลยค่ะนะคะ ตอนนี้สูงสุดที่ 10 นาทีนะคะดูซิว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง เอาละค่ะหลายท่านก็บอกว่านะคะ